สวัสดีครับ www.monsyshop.com นะฮะ วันนี้จะมารีวิวตัว i1 โมเดล 2400 นะฮะ เป็น HD 720 นะครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษคือหน้าจอมีหน้าจอให้นะฮะ 2.4 นิ้ว แล้วก็จะมีส่วนของ ตัวนี้จะเป็นจอ Touch screen นะฮะ สามารถ touch เลือกตั้งค่าต่างๆได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งานให้เขาดูนะฮะว่ามันจะเป็นไงฮะ ก็เราแค่เสียบ จ่ายไฟให้กับตัวเครื่องนะฮะ รอเขาบูตแป๊บนึงฮะ IROAD 2400 นะเป็น touch screen มาดูด้านหน้าฮะ Mounting ตัวนี้สามารถหมุนได้ 360 องศาครับ เห็นไหมฮะ ตัวกล้องสามารถหมุนได้เลย แล้วก็สามารถหมุนได้ยกได้ซ้ายขวาได้ ตามต้องการนะฮะ ความชัดระดับ HD เลยครับผมตัวนี้ ถ้าเกิดใคร
Please have a safe drive today.
เขาพูดนะฮะ ก็คือบูตเสร็จแล้วนะฮะ ถ้าใครมองหากล้องที่มีจอ ของเกาหลีคุณภาพสูงก็ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่เยี่ยมมากเลยครับ ไม่มีปัญหาเรื่องแฮงก์หรือ มีปัญหาตรง ไหนเลยฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดโหมดต่างๆให้ดูนะฮะ เรากด Touch ที่หน้าจอขึ้นมา มันก็จะมีส่วนของ รูปโลก ก็คือถ้าเกิดเปิดมาเหมือนตอนแรกมันจะเป็นส่วนของ มันจะมีส่วนของไอ การตั้งภาษาเงี้ยฮะ มันจะมี ให้เลือก language แล้วก็ time นะฮะ นี้ผมเลือกเป็นส่วนของ English หรือจะเป็นเกาหลีก็ได้ นะฮะ เมืองไทยจะเป็น GMT +7 นะครับ ก็อันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่วนของ LCD เราสามารถปิดได้นะฮะ ถ้าเกิดไม่ต้องการเราก็ปิดไปได้ นี่ฮะ ปิด LCD คลิกทีมก็เปิดเองครับ สามารถปิดเสียงเวลา record ได้นะฮะ แล้วก็ปิด mute กดเป็น mute ได้ มาดูส่วนของการ ในส่วนของเมนูนะฮะ ก็จะมีส่วนของ recording ก็คือกดกลับไปโหมดแรก โหมดที่เขา record อยู่เท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็กดเข้าไปใหม่ เข้า config ก็ดูลองเข้าดูครับเป็นการตั้งค่าต่างๆ ก็คือ วิดีโอเป็น high หรือ low เอาวิดีโอ out ให้ออก LCD หรือออกต่อไอทีวี out ก็ได้ครับ กลับมาโหมดแรกก็ ส่วนของวิดีโอแล้วก็มี G sensor เราต้องการ ให้ G sensor ทำงานในระดับไหนนะฮะ G sensor ก็เป็นส่วนของ ระบบรับรู้ sensitive การกระแทกเงี้ยนะฮะ Audio เราจะให้มีเสียงดังขนาดไหน Max Medium Min Off ก็ได้ครับ ส่วนของ Motion Detect นะฮะ ถ้าเกิดใช้คู่กับ Parking Mode เวลารถจอดอยู่นิ่งจะให้มันตรวจจับความเคลื่อนไหวไหมนะครับ โอเค back กลับไปในส่วนของ System มาดู System นะฮะ ก็มีส่วนของ Time การตั้งเวลาต่างๆนะฮะ วันเดือนปี Format สามารถ Format Memory ได้ แล้วก็ Version ส่วนของ i1 นี่เขาจะมีให้อัปเดตส่วนของ Firmware ได้ครับ ก็สามารถเข้าไปโหลด Firmware ได้ในเว็บของเขาเลยนะครับ Touch ก็เราสามารถตั้งการ Touch ของเราว่าจะชอบแบบไหนฮะ นี่ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมาผมจะไปดูส่วนของ playback video บ้าง เข้าไปส่วนของ play มันก็จะมี 2 อันให้เลือกคือ event ก็คือ motion detect ส่วนของ G sensor นะฮะ คือถ้าเกิดรถเกิดแรงกระแทกก็จะเข้าไปในโฟลเดอร์ event ถ้าเกิดการ record ทั่วไปไม่มีแรงกระแทกก็อยู่ใน normal นี่ก็จะมีไฟล์ ต่างๆให้เราเลือกได้เลย เราลองเลือกดูครับ นี่
Have a safe drive today.
ครับผม ก็จะมีเสียงของเราด้วยนะฮะ
Please have a safe drive today.
เราสามารถเลือกได้มันจะเป็นเฟรมเป็นช็อตๆนะครับ ประมาณนี้ฮะ อีเวนต์ก็มี ครับผม โอเค ถ้าเกิดเรากลับไปโหมดหน้าจอ Record เรากดแค่ Record นี่กล้องก็เริ่ม Record แล้ว ครับผม โอเคเป็นไงครับผมกับตัวกล้อง IONE-2400 ถ้าเกิดใครสนใจกล้องที่มีหน้าจอผมแนะนำตัวนี้ครับผม น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วครับ ใช้งานง่ายมาก มีภาษาอังกฤษ support 100% โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม www.monsyshop.com ครับ